สำหรับเจ้า Squier Classic Vibe 50 ตัวนี้นะ พาเราย้อนยุคกลับไปถึงในเวลาช่วงยุค 50 นั่นแหละที่มีทรง Telecaster เกิดขึ้นมาใหม่ๆ หน้าตาดูเรียบง่ายจริงๆนะ แต่ว่าแบบมันมีมนต์เสน่ห์ความขลังจริงๆครับด้วยสีสันและหน้าตา มีใครคิดเหมือนผมไหมนึกถึงหนังเรื่อง Crossroad ที่แบบว่าเฮ้ย Tele แบบนั้นมันเล่นร็อกได้ แล้วรุ่นนี้เล่นได้หรือเปล่า เล่นได้นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองกับ distortion ให้ฟัง สวัสดีครับ ผมแนทครับ วันนี้ผมอยู่กับกีตาร์ Squier FSR Classic Vibe 50S นะครับ สำหรับเจ้า Squier Classic Vibe 50 ตัวนี้นะ พาเราย้อนยุคกลับไปถึงในเวลาช่วงยุค 50 นั่นแหละที่มีทรง Telecaster เกิดขึ้นมาใหม่ๆ แล้วเรื่องของสีนะ สีก็จะเป็นสีแบบ vintage bronze นะครับ ออกครีมครีมคือเขาแบบพาเราย้อนยุคไปแบบยุคนั้นเลย สวยงามมาก นอกจากหน้าตาที่แบบดูคลาสสิก สี vintage bronze ที่ดูคลาสสิกแล้ว สเปคกันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูเรื่องของ body ก่อนนะครับ body ก็ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ Poplar นะครับ เป็น String to Body ข้างหลังแบบเรียบง่าย แต่ว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร C2 นะ เราเห็นลายไม้ด้วย ไม่ธรรมดา โอเค เพจหลังปั๊มตา Squier หย่องก็เป็นหย่องแบบคลาสสิกนะครับ เป็น saddle 3 ตัว pickguard 1 ชั้นสีขาว เรื่องของพิกอัพนะครับพิกอัพรุ่นนี้ก็จะเป็น pickup Fender Design นะครับ แล้วก็เป็น Alnico ด้วย Single Coil เป็นพิกอัพที่ทาง Fender Design ให้กับ Squier รุ่นนี้นั่นเอง แล้วก็1 volume 1 tone selector 3 ทาง ตามแบบฉบับเลย คอเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นไม้เมเปิลนะครับ แล้วก็จะเป็น shape C ด้วย ข้างหลังมี skunk ลูกบิดเป็นแบบวินเทจร้อยสายจากด้านบนแล้วก็หมุน string T เป็นแบบกลมๆอ่ะ ใครที่สังเกตนะครับ จะให้ดูก่อน string T กลมๆเนี่ยจะเป็นรุ่นพวกเก่าๆของ Fender เขาชอบใช้นะ หรือว่าเราจะเห็นตาม Fender ที่เป็นพวกรุ่น reissue ทั้งหลายนะ string T รูปนี้จะเป็นคลาสสิกเก่าๆหน่อย ไปตามดูกันได้ เขาจะใส่มาในกีตาร์รุ่นเก่าๆพวก string T กลมๆ อันนี้รู้สึกว่าใน Squier Classic Vibe ล็อตนี้รู้สึกว่าใส่ใจรายละเอียดมากแบบ คือแบบอยากให้เก่าแบบดูเก่าดูคลาสสิกจริงๆ โอเคครับ dot เป็นสีดำงานคอดีมากเลย อันนี้หน้าตาดูเรียบง่ายจริงๆนะ แต่ว่าแบบมันมีมนต์เสน่ห์ความขลังจริงๆครับด้วยสีสันและหน้าตาโอเคเดี๋ยวไปฟังเสียงกัน สำหรับเสียงเจ้า Tele ตัวนี้เนี่ยนะก็ให้กลิ่นที่มีความลักษณะติดความวินเทจได้ ดีพอสมควรเลย แก๊กผสมเนี่ย ใครที่ชอบเล่นบลูเล่นคันทรีหรือเล่นแบบว่าป๊อปใสๆอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างจะดีพอสมควรเลยแล้วก็เรื่องของเสียง drive มันนะแก๊กผสมนี่ไม่พูดถึงไม่ได้นะ Tele สำหรับเรื่องเสียงของเจ้าตัวนี้นะ ค่อนข้างจะให้กลิ่นของความเป็นวินเทจได้ชัดเจนพอสมควรเลยสำหรับ Tele Classic Vibe ตัวนี้ทำได้ดีมากครับ ใครเห็นสีเนี้ย มีใครคิดเหมือนผมไหมนึกถึงหนังเรื่อง Crossroads ที่แบบว่าเฮ้ย Tele แบบนั้นมันเล่นร็อกได้แล้วรุ่นนี้เล่นได้หรือเปล่าเล่นได้นะอันนี้เดี๋ยวผมจะลองกับ distortion ให้ฟัง สำหรับใน Squier FSR นี่นะครับก็คือ FSR ก็คือย่อจาก Fender Special Run อันนี้ก็จะมีความพิเศษเกี่ยวกับเรื่องสีนะครับซึ่ง ในซีรีส์ Classic Vibe เนี่ยไม่เคยมีมาก่อนในเรื่องของสีที่พิเศษของ FSR เนี่ยครับก็จะมี Two Tone Sunburst สี Burgundy Vintage Bronze แล้วก็ Sonic Blue นะครับอันนี้เพิ่มขึ้นมาจาก Classic Vibe รุ่นก่อนๆอันนี้ก็ไปตามดูในเว็บได้ว่ามันสวยขนาดไหนสำหรับใครที่เห็นแล้วจะบอกเลยว่ามันสวยทุกรุ่นแล้วน่าเก็บมากใครที่ชอบสีไหนก็ไปตามสีนั้นได้เลยโอเคสำหรับใครที่ ตามหา Tele ไปนั่งเก็บสะสมเอาไปนั่งเล่นเอาไปใช้งานผมว่าตัวนี้นี่คือแบบตอบโจทย์เลยครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดแบรนด์ ต่างๆของร้านเราหรือกีตาร์รุ่นอื่นๆของ Squier นะครับยังไงก็ฝากไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับผมและกีตาร์ Squier FSR Classic Vibe 50 นะครับวันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ